ไม่ชอบขายตรงไม่อยากทำกิฟฟีนมันเหมือนต้องไปหลอกขายของคนอื่นก็เราอยากมีรายได้เพิ่มลองมาหลายอย่างลงทุนไปเยอะแล้วมันก็ไม่เคยคุ้มเลยกิฟฟีนอะ่ะไม่ต้องไปเดินขายของเราแค่สร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้าไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลยสินค้ามีคุณภาพราคาไม่แพงเราซื้อใช้ได้เพื่อนเราอ่ะก็ซื้อใช้ได้ไม่เข้าใจแล้วเราจะได้เงินมายัางไง ของที่เราซื้อกินซื้อใช้ทุกวันนี้อ่ะมีค่าการตลาดแฝงอยู่ค่าโฆษณาค่าวางสินค้าตามร้านเราก็รู้ว่าไม่มีใครซื้อของในราคาต้นทุนจากโรงงานกิฟฟรีนเขาเอาเงินจํานวนเดียวกันนี่แหละมาคืนให้กับผู้ใช้สินค้าและผู้ที่แนะนําสินค้าไงนี่คุณถ้าให้ฉันไปหลอกหรือไปเอาเปรียบใครอ่ะฉันก็ไม่ทํานะแล้วแน่ใจเหรอว่าจะทําได้ที่กิฟฟรีนเราแค่เล่าเรื่องจริงและเรื่องดีๆให้คนฟัง ทุกคนเข้ามาเป็นเจ้าของคิฟฟรีนด้วยการสมัครเพียงครั้งเดียวตลอดชีวิตไม่ต้องต่ออายุไงสิ่งที่เราสร้างเรียกว่าเครือข่ายของเจ้าของหรือเครือข่ายผู้ใช้สินค้าซึ่งจะเป็นมรดกของลูกเราเราจะได้เป็นเจ้าของในสิ่งที่เราสร้างอย่างแท้จริงคุณเชื่อฉันนะ